วันนี้นะคะพี่เพจะมาสอนทำสีน้ำ freeform กันค่ะ พบกับช่อง Pray Story อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เพจะมาสอนทำสีน้ำ freeform กันค่ะ วันนี้นะคะสีน้ำ freeform ของเราเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปแนะนำอุปกรณ์กันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นเทปไข่ไก่ค่ะ นี่ กระดาษนั่นเองค่ะ กระดาษวันนี้เนี่ยพี่เพจะใช้เป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ ใช้เป็นกระดาษ100 ปอนด์เหมือนเดิมเนาะ กระดานค่ะ กระดานไว้รองกระดาษนะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็แปะกับโต๊ะได้เลย แก้วน้ำค่ะใส่น้ำมาครึ่งแก้วนะคะ ปากกาเมจิกนะคะ อันนี้เป็นหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่อยู่ในด้านเดียวกันนะขาวก็น่าจะซื้อจากสมใจเหมือนกันนะ หัวใหญ่ประมาณนี้ ก็จะมาแบบจุดๆตกแต่งเล่นนะคะ สีน้ำค่ะ นี่ใช้พี่เพนเนี่ยใช้สีน้ำตัวเดิมเลยนะที่คลิปที่แล้วเราใช้ แล้วก็นี่ค่ะพู่กันค่ะ เราเตรียมของทุกอย่างเนี่ยครบกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะแปะเทปลงไปก่อนเนาะ เทปไข่ไก่เนี่ยนะคะ จะฉีกง่ายมากๆนะคะ โอเค ค่ะ ก็พี่เพแปะเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เพก็จะมา ทำกันเลยนะคะ สีวันนี้ที่พี่เพจะทำนะคะ ก็จะเป็นโทนอะไรดีนะ โทนเขียวนะคะ แบบ โทนสีเขียวนะคะ เดี๋ยวพี่เพเนี่ยจะมาทำ wet on wet ให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ wet on wet เนี่ยก็ต้องหยอดน้ำลงไปในสีก่อนเนาะ สีที่เราจะใช้นะ แนะนำค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะต้องทำสีที่อ่อนที่สุดก่อนนะ แล้วก็คนสีให้เข้ากันกับน้ำนะคะ พอคนเสร็จแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ก็มาทาน้ำบนกระดาษนะคะ อันนี้เนี่ยที่เป็นสีน้ำ freeform เนี่ยก็เพราะว่าเราจะทาเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ พี่เพชรก็จะทาเป็นวงรีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปเอาสีเนี่ยที่เราผสมไว้มาใช้นะคะ จุดลงไปเลย เห็นไหมคะว่าสีเขาจะกระจายออกมา นี่ค่ะ แล้วก็ซับน้ำสักนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้เปียกเกินไปเนาะ วิธีซับน้ำนะคะก็คือใช้พู่กันให้แห้งนะคะ ไม่ต้องแห้งแบบแห้งมากก็ได้นะ แล้วก็ไปดูดน้ำตรงขอบค่ะ แล้วน้ำก็จะขึ้นมานะ แต่สีเขาเนี่ยจะไม่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำ dry on dry กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีบ้างนะ dry on dry ก็คือ พี่เพเนี่ยจะ จุ่มน้ำลงไปในพู่กันนะคะ เท่านี้พอ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาสีมาอีกหนึ่งสีนะคะ คนๆเขาในนั้นเลย จะเห็นว่าสีที่เราทำเวทเนี่ย มันจะแตกต่างกับสีที่เราทำ dry นะคะ เพราะว่า dry เนี่ยมันจะมีความหนืดกว่านะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นวงกลมกันค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย แค่เป็นแค่สีแบบธรรมดานะคะ ก็เดี๋ยวพี่เพชรจะทำวงต่อไปนะคะ โอเค ก็พี่เพคิดว่าพี่เพพอใจเท่านี้แล้วนะคะ ก็ พี่เพจะนำไปตากแดดนะคะ มาเจอกันใหม่ ตอนแห้งแล้ว บ๊ายบาย
A few minutes later.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะงานของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าถ้าใครเนี่ยรีบจริงๆนะคะ ก็นำไดร์เป่าผมเนี่ยเอามาเป่าได้นะคะ เป่าลมร้อนนะ ที่เราต้องเป่าลมร้อนนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยที่มันเป็นน้ำน้ำแอ่งๆอยู่เนี่ยมันจะได้ไม่กระจายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป่าลมเย็นเนี่ยมันก็จะกระจายแบบ งานของเราก็อาจจะพังได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าใครอยากทำแบบกระจายกระจายนะคะ ก็ไปดูได้นะคะคลิปที่ 2 ที่พี่เคทำเลยนะ คลิปทำ monster นะคะ monster ไปดูกันได้นะ ก็เดี๋ยวพี่เพมาตกแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่เพจะเริ่มจาก ปากกาดำนะคะ วันนี้นะคะพี่เพก็จะใช้แค่เส้นโค้งนะคะ แล้วก็ จุด นะคะ ใช้แค่2อย่างเนาะ แต่ถ้าใครอยากใช้มากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้กำหนดให้ใช้เท่านี้นะ เดี๋ยวพี่เพจะเริ่มจากจุดเล็กก่อนดีกว่า ไม่ใช่จุดเล็กสิ เส้นนะคะ อย่างนี้นะคะ สัก 2-3 เส้นพันไปพันมานะ จะได้ดูพลิ้วนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเส้นโค้งของพี่เพนะคะ เดี๋ยวจะมีเส้นโค้งตรงไหนอีกนะ โอเค เดี๋ยวพี่เพจะมาทำจุดกันบ้างนะคะ จุดเป็นหัวใหญ่เนาะ จุดก็พี่เพจะไม่จุดเป็นกลมๆเลยนะคะ พี่เพก็จะขีดแบบนี้ นะ แต่ถ้าใครอยากจุดแบบอื่นก็แล้วแต่เลยนะคะ โอเค พี่เพจะจุดเป็นกลุ่มๆนะคะ เป็นที่ๆนะ ไม่จุดแบบเดี่ยวๆอย่างนี้แล้วไปที่อื่นนะ แต่ก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะ โอเคค่ะ พี่เพก็ได้มาประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปพี่เพจะทำเป็นปากกาสีขาวนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ปากกาสีขาวนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากทำเนี่ย ก็แนะนำให้ทำตรงสีที่เข้มๆนะคะ อย่างตรงนี้ พี่เพก็จะทำจุด จุด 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 พี่เพจะทำแนวนอนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เพทำออกมาได้แบบนี้เลย นี่ค่ะล่ะ ค่ะก็ถ้าใครชอบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่เพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ คลิปใหม่ๆที่พี่เพจะทำก็อาจจะเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ ถ้าใครนะคะอยากให้พี่เพทำอะไร หรืออยากให้พี่เพรีวิวอะไร ก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวพี่เพเนี่ยจะทิ้งช่องทาง ติดต่อไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างคลิปนี้นะ ถ้าใครอยากให้พี่เพรีวิวอุปกรณ์ศิลปะอะไรอีกนะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เพก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย